กลับมาอัปเดตในเรื่องของผลการนับคะแนนทั่วประเทศอย่างไม่เป็นทางการอีกครั้งนะคะสำหรับการเลือกตั้งประจำปี 2566 ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะผลการนับคะแนนช่วง 5 ทุ่มกว่าๆนะคะก็เปอร์เซ็นต์การนับคะแนนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 71% นะคะโดยภาพรวมจากที่เราเห็นนะคะจะเห็นว่าอันดับ 1 25% คือพรรคเพื่อไทยนะคะได้คะแนน 6,151,846 คะแนนค่ะขณะที่อันดับ 2 นะคะคือพรรคก้าวไกลค่ะอยู่ที่ 25% ได้คะแนน 6,144,833 คะแนนค่ะสองพรรคนี้นะคะมีคะแนนต่างกันเพียงแค่หลักพันเท่านั้นนะคะที่ 7,013 คะแนนขณะที่อันดับที่ 3 นะคะที่ได้ในเรื่องของคะแนนการเลือกตั้งนะคะอันดับ 3 คือพรรคภูมิใจไทยค่ะได้ 14% ค่ะอันดับที่ 4 คือพรรคพลังประชารัฐนะคะอยู่ที่ 11% และอันดับที่ 5 คือพรรครวมไทยสร้างชาติอยู่ที่ 9% ค่ะเรามาดูผลการนับคะแนนของทางพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะก็พื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยจะเห็นว่าอันดับ 1 คือพรรคก้าวไกลค่ะอยู่ที่ 44% ได้คะแนน 967,064 คะแนนค่ะขณะที่อันดับที่ 2 นะคะได้ 20% ก็คือได้คะแนน 442,700 คะแนน 2 พรรคนี้นะคะคะแนนต่างกันอยู่ที่ 524,364 คะแนนค่ะอันดับที่ 3 นะคะก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะได้ 16% อันดับที่ 4 คือพรรคประชาธิปัตย์นะคะได้อยู่ที่ 8% ค่ะและอันดับที่ 5 3% คือพรรคไทยสร้างไทยค่ะ จากผลการนับคะแนนนะคะเรามาดูภาพรวมในเรื่องของจำนวนที่นั่งในสภานะคะที่มีทั้งหมด 500 ที่นั่งนะคะอันดับแรกค่ะคือพรรคที่ได้ก็คือพรรคก้าวไกลค่ะได้จำนวนที่นั่ง 153 ที่นั่งนะคะโดยแบ่งออกเป็นแบบแบ่งเขตเนี่ย116 ที่นั่งและแบบบัญชีรายชื่อ 37 ที่นั่งค่ะพรรคเพื่อไทยอันดับที่ 2 นะคะ143 ที่นั่งแบ่งเป็นแบบแบ่งเขตนะคะ112 ที่นั่งและแบบบัญชีรายชื่อ 31 ที่นั่งค่ะ อันดับที่ 3 คือพรรคภูมิใจไทยนะคะได้ 66 ที่นั่งค่ะแบ่งเป็นแบบแบ่งเขต 63 ที่นั่งและแบบบัญชีรายชื่อ 3 ที่นั่งค่ะ ตามมาที่พรรคพลังประชารัฐนะคะได้ทั้งหมด 40 ที่นั่งค่ะแบ่งออกเป็นแบบแบ่งเขตนะคะก็คือ 38 ที่นั่งและแบบบัญชีรายชื่อ 2 ที่นั่งค่ะและอันดับที่ 5 นะคะก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะได้จำนวนทั้งสิ้น 36 ที่นั่งนะคะโดยแบ่งออกเป็นแบบแบ่งเขตเนี่ย24 ที่นั่งและแบบบัญชีรายชื่อ 12 ที่นั่งนั่นเองนะคะซึ่งนี่คือภาพรวมของการนับคะแนนซึ่งตอนนี้ถือว่า ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะคะก็คือกว่าเกือบ 70% แล้วนะคะตอนนี้สำหรับการนับคะแนนของทางผลของทางกกต.นะคะก็คือ 71% ค่ะ
เลยว่าคราวนี้ทำไมพ่อแม่พี่น้องต้องเลือกพรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลทั้งชัด แล้วก็พร้อมจุดยืนทางการเมืองของพรรคก้าวไกล มีลุงไม่มีเรา และมีเราไม่มีลุง